ขอบฟ้าสิ้นสุดตรงไหนบอกฉันที อยากหนีไปให้ไกลๆความทุกข์ทน
ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ
เหนื่อยล้าเพราะแบกภาระความกังวล
วันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่
อยากขว้างมันไปพ้นตรงขอบฟ้า
25 เดือนมีนาคม ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า
มองหาใครช่วยแบ่งเบาความทุกข์ใจ
จงให้ใจขอบพระคุณทำให้ความคิดของเจ้าสงบ
มีไหมคนช่วยปลอบเราเมื่อร้องไห้
จิตใจที่ขอบพระคุณจะช่วยให้เจ้าใกล้ชิดกับเราตลอดเวลา
เป็นเพื่อนเมื่อเราทุกข์ร้อนและเดียวดาย
เราเกลียดการพร่ำบ่นและการดูหมิ่นฤทธานุภาพสูงสุดของเรา
เป็นกำลังใจให้ลุกขึ้นอีกครั้ง
ใจขอบพระคุณจะเป็นสิ่งที่คอยปกป้องไม่ให้เจ้าเผลอทำบาปที่อันตรายนี้ยิ่งไปกว่านั้นท่าทีที่สำนึกในพระคุณ
แล้วฉันก็ได้เจอชายคนหนึ่ง คอยดูแล และห่วงเมื่อฉัน
จะทำให้เจ้ามีมุมมองต่อชีวิตที่ถูกต้องใจที่สำนึกในพระคุณ
ร้องไห้ จูงมือฉันไป ในหนทาง ที่มีความหวังและมีพลังเกิดในใจ
จะช่วยให้เจ้ามองเห็นแสงสว่างของเรา ซึ่งส่องอยู่เหนือสถานการณ์ต่างๆลูกเอ๋ย
เขาผู้นั้นคือองค์พระเยซู ผู้รักษา
จงฝึกฝนที่จะมีใจขอบพระคุณเช่นนี้เถิด
และห่วงใย
เพราะสิ่งนี้ถวายเกียรติแด่เรา
เขาผู้นั้นคือองค์พระเยซู
และทำให้เจ้าเต็มล้นไปด้วยความยินดี
ที่รักฉันจริง
และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน 1 โครินธ์บทที่ 10 ข้อที่ 10 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า อย่าให้เราบ่นเหมือนอย่างที่บางคนในพวกเขาได้บ่น
จากนี้จะไม่หวั่นใจยามทุกข์ทน
แล้วก็ต้องพินาศด้วยองค์เพชฌฆาต
สับสนก็ไม่ดิ้นรนไปพึ่งใคร
และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน
วันนี้ฉันมีพระคริสต์อยู่กลางใจ
ฮีบรูบทที่ 12 ข้อที่ 28 ถึงข้อที่ 29 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า
ทรงเป็นเหมือนดังสะพานข้ามขวากน้ำ
เหตุฉะนั้นครั้นเราได้แผ่นดินที่ไม่หวั่นไหวมาแล้ว ก็ให้เราขอบพระคุณพระเจ้า
แล้วฉันก็ได้เจอชายคนหนึ่ง
เพื่อเราจะได้ปฏิบัติพระเจ้าตามชอบพระทัยพระองค์
คอยดูแล และห่วงเมื่อฉันร้องไห้
ด้วยความเคารพ และยำเกรง เพราะว่าพระเจ้าของเรานั้นทรงเป็นเพลิงที่เผาผลาญ
จูงมือฉันไป ในหนทาง ที่มีความหวังและมีพลังเกิดในใจ
อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ
คือองค์พระเยซู ผู้รักษา และห่วงใย เขาผู้นั้นคือองค์พระเยซู ที่รักฉันจริง